สวัสดีค่ะ ครูเฟิร์นไบลิงกัวนะคะ มาลองแปลคำศัพท์ต่อไปนี้เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ แต่ละข้อน้องๆจะมีเวลาประมาณ สาม วินาทีในการคิดหาคำตอบนะคะ มาลองดูกันเลยค่ะ
หลอดลม Trachea กะบังลม Diaphragm การหายใจเข้า Inhalation การหายใจออก Exhalation ปริมาตร Volume ถุงลมในปอด เรียกได้สองคำนะคะ จะใช้คำว่า alveoli หรือว่า air sac ตรงตัวเลยก็ได้นะคะ air sac ก็จะเป็นคำง่ายๆหน่อย alveoli จะใช้ทางการแพทย์เนาะ แพร่ Diffuse แลกเปลี่ยน Exchange ปอด Lungs กระดูกซี่โครง Rib cage หลอดเลือดฝอย Capillary กล่องเสียง Larynx กล้ามเนื้อ Muscle อวัยวะ Organ ของเสีย กาก West.
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด Like กด share เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองที่ต้องการจะหา tutor สอนพิเศษวิชา Mathematics Science หรือว่า English นะคะ สามารถติดต่อ Inbox เข้ามาได้ที่เพจ Kru Fern Bilingual เลยนะคะ ราคาเพียง สามร้อย บาท ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆ กันได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ